คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน New York Knicks วันนี้เปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นครับ หกโมงเช้าวันพฤหัสบดีครับตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมในสายตะวันออกอย่างบอสตันเซลติกครับโดยโค้ชของ New York Knicks ยังคงเป็นทอมทิบโดในฤดูกาลนี้ครับเช่นเดียวกับบอสตันเซลติกครับยังคงใช้โค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่าเป็นโค้ชเหมือนเดิม ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดของ New York Knicks ครับก็แพ้มาสามเกมรวดในการอุ่นเครื่องครับโดยเกมล่าสุดแพ้กับวอชิงตันวิซาร์ดด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยหกต่อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นแม่ทัพของทีมอย่างจูเลียสเรนเดล ยี่สิบ แต้มกับ สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิล เสริมด้วย อาร์ เจ แบเรตครับ สิบเก้า แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับและแม่ทัพอีกหนึ่งคนของทีมอย่างจาเลนบรันสัน สิบสอง แต้มกับ หก รีบาวด์ครับสุดท้าย New York Knicks ผิดฟอร์มแพ้วิซาร์ดไปคาบ้านในการอุ่นเครื่องครับ ส่วนบอสตันเซลติกนะฮะก็อุ่นเครื่องชนะมาสามเกมรวดครับโดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนชาร์ลอตฮอร์เนตส์ครับชนะไปได้แบบขาดลอย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อเก้าสิบเก้า ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจเลนบราวน์ ยี่สิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับเสริมด้วยเดริกไวท์ครับ สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และตัวใหม่ของทีมอย่างคริสแตฟโพซิงกิสครับช่วยกดไปอีก สิบสี่ แต้มกับ สิบสอง รีบาวด์ครับรีบาวด์ได้เยอะจริงๆครับทำดับเบิลดับเบิลให้กับบอสตันครับสำหรับคริสแตฟโพซิงกิสครับ และนี่ก็เป็นฟอร์มที่ดุดันของบอสตันก่อนลงเล่น NBA Regular Season ในเกมนี้ผู้เล่นจากเว็บไซต์ต่างประเทศส่งมาแล้วนะครับ point guard ฝั่งเจ้าบ้าน New York Knicks เป็นจาเลนบรันสันดวลกับตัวใหม่ของบอสตันอย่างจูฮอลิเดย์ครับตำแหน่งนี้ผมชอบจูฮอลิเดย์มากกว่าครบเครื่องกว่าและเก๋ากว่า ไปที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิงสามคะแนนของนิกส์ครับวันนี้เป็นควินตินกรามส์ครับจะได้ดวลกับเจ้าโลนฮะเดริกไวท์มาในทรงผมใหม่ในตำแหน่ง shooting guard ครับส่วนตัวก็ยังมองว่าเดริกไวท์ครับเหนือกว่าควินตินกรามแบบชัดเจนครับ small forward เป็น อาร์ เจ แบเรตนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พึ่งพาได้สำหรับนิวยอร์กครับจะได้ดวลกับคู่ทูเจของเจสันเททัมอย่างเจเลนบราวน์ครับตำแหน่งนี้เจเลนบราวน์ก็เหนือกว่าอยู่ดีครับ ไปที่ตำแหน่ง power forward นะฮะ New York Knicks ใช้จูเลียสเรนเดลเป็นแม่ทัพของทีมครับดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับแม้จูเลียสเรนเดลจะเล่นดีแต่ถ้าเทียบกับเททัมเททัมเก่งกว่าไปที่เซนเตอร์คุมวงในครับมิเชลโรบินสันฮะคุมวงในกับนิวยอร์กวันนี้จะได้ดวลกับบอสตันเซลติกตัวใหม่นะฮะอย่างคริสแตฟโพซิงกิสครับซึ่งมีความครบเครื่องทั้งการเล่นวงในและการยิงที่แม่นยำกว่ามิเชลโรบินสันครับ ผู้เล่นบาดเจ็บที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในวันนี้ครับฝั่งบอสตันเซลติกเป็นเจ้าออฮอฟอร์ดนะฮะจอมเก๋าตาหวานครับซึ่งวันนี้อาจจะยังไม่มีชื่อในสนามต้องรอเช็คอีกครั้งก่อนลงสนามครึ่งชั่วโมงครับส่วน New York Knicks ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บเลยครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้าน New York Knicks ครับเปิดสนามวันนี้นะประกอบไปด้วยจาเลนบรันสันควินตินกรามอาร์เจแบร์เรตจูเลียสเรนเดลและมิเชลโรบินสันซึ่งทั้งห้าคนครับก็เป็นตัวจริงจากฤดูกาลที่แล้วทั้งหมดครับส่วนบอสตันเซลติกเองครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรครับได้จูฮอลิเดย์มาจากมิลวอกกี้บัคส์ครับยังคงมีเดริกไวท์เจเลนบราวน์และมหาเทพเจสันเททัมรวมถึงคริสแตฟโพซิงกิสครับที่ได้ตัวการเทรดมาจากวอชิงตันวิซาร์ดครับถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวให้กับบอสตันเซลติกในฤดูกาลใหม่ครับ matchup วันนี้นะเป็นการดวลกันระหว่างเรนเดลครับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมในฤดูกาลที่แล้วครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์วันนี้จะได้ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับแม่ทัพของบอสตันเซลติกฤดูกาลที่แล้วกดไปถึง สามสิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ rebound ช่วยทีมได้ถึง แปดจุดแปด ครั้งต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับแม้บอสตันเซลติกเองน่าจะยังขาดออฮอฟอร์ดในเกมเปิดสนามเกมแรกครับแต่อย่างไรก็ตามผู้เล่น line-up ที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นจูฮอลิเดย์เจเลนบราวน์รวมถึงคริสแตฟโพซิงกิสเองครับก็มีส่วนผสมที่ลงตัวแบบสุดๆครับวันนี้แม้ New York Knicks จะได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านในเกมเปิดสนามก็ตามครับแต่เกมแรกในฤดูกาลครับทีมอย่างบอสตันเซลติกคงไม่อยากแพ้ใครครับวันนี้น่าจะบุกชนะเกินสามแต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ